ใครนอนกรนเสียงดังเหมือนโรงสีบ้างคะ ทำไมคนสูงวัยมักนอนกรน เพราะเสียงกรนไม่ได้เป็นแค่เสียงรบกวนตอนนอนหลับ แต่มันอาจกำลังบอกว่าสุขภาพเรามีปัญหาค่ะ พออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อรอบคอและช่องทางเดินหายใจของเราจะหย่อนตัวลง พอหลอดลมแคบลง อากาศเลยไหลผ่านไม่สะดวก ถ้าแค่กรนเบาๆ ก็อาจจะแค่รบกวนคนรอบข้าง แต่ถ้ากรนดังมากๆ หยุดหายใจเป็นช่วงๆ อันนี้ต้องระวังเลยค่ะ ส่งผลให้เลือดขาดออกซิเจน เสี่ยงต่อความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง แถมตื่นมาก็ไม่สดชื่น เหนื่อย ง่วง เรามาดูวิธีแก้กันค่ะ หนึ่ง ให้ลดน้ำหนักถ้าเรามีภาวะอ้วนนะคะ สอง งดแอลกอฮอล์และยานอนหลับก่อนนอน สาม ปรับท่านอน จากนอนหงายเป็นนอนตะแคงแทนนะคะ สี่ ถ้ามีอาการหนักเช่นกรนดัง หยุดหายใจ หรือว่าหลับเท่าไหร่ก็ไม่สดชื่น ให้ไปพบแพทย์ อย่าปล่อยให้เสียงกรนเป็นแค่เรื่องตลกในบ้าน แต่ให้เป็นสัญญาณเตือนที่เรารับฟังมันด้วยใจ ถึงเวลาปรับพฤติกรรมและดูแลตัวเองแล้วค่ะ